นี่ก็เรียกว่า มายานั้นก็ยังเป็นประโยชน์ เอามาใช้เป็นเครื่องสร้าง ความ ก้าวหน้า แบบเดียวกับที่ตรัสไว้ในที่อื่นเป็นหลักใหญ่ๆว่าบรรดา สิ่งที่เป็นเครื่องมือทั้งหลาย มันเป็นของชั่วคราวหรือเป็น ของที่ยึดถือไว้ไม่ได้ เหมือนกับนั่งร้านหรือเหมือนอะไรก็ตามนี่เดี๋ยวนี้เราเห็นจักอยู่ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสชี้ระบุไปยังธรรมะทั้งหลายที่เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ จะต้องสลัดทิ้งให้ทีหนึ่งมันจึงจะหลุดออกไปได้ ถ้ามาอย่างนั้นจะมาติดธรรมะที่เป็นการปฏิบัติเนี่ยเป็นการเป็นเครื่องมือ เปรียบเหมือนเรือกับแพเรือหรือแพหรือไอ้ที่จะข้ามแม่น้ำข้ามทะเล เราจะถือเป็นของวิเศษประเสริฐเป็นของจริงไม่ได้ แต่ว่าในขณะหนึ่งเราจะต้องพึ่งพาอาศัยมันคือข้ามทะเลไป พอถึงแล้วก็ ไม่ต้องการด้วยแพด้วยเรืออะไรต่อไปคล้ายๆกับเนรคุณเรือ ในครั้งหนึ่งจะต้องอาศัยเรือแพเหล่านี้ เพื่อเคลื่อนไปตามลำดับ พอถึงจุดสุดท้ายมันก็ต้องทิ้งหมด มันจึงจะออกไปได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ว่าเป็นเพียงใช้ชั่วคราวเช่นนิมิตทั้งหลาย ในสมาธิทั้งหลายนี่ก็เป็น มายา ที่สร้างขึ้นมา เพื่อส่งจิตให้สูงขึ้นไป จนไปพบไอ้สิ่งที่ต้องการ ทำนองในเครื่องมือทั้งหลาย ทีนี้ไปนึกถึงข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทั้งโลกนะโลกทั้งโลกทุกโลกเป็น มายาว่างจากสาระว่างจากตัวตน ที่ไม่ติดไม่ยึดในโลกนั่นแหละ เป็นที่มุ่งหมาย นั่นชีวิตก็ดีความสุขก็ดี สิ่งที่เป็นที่ตั้งความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงนี้เป็นมายา ความสุขก็ต้องเป็นมายา ความที่อยู่เหนือมายาเป็นนิพพาน นิพพานไม่ใช่ความสุข แต่ว่า อาจจะช่วยให้เกิดความสุข ในภาวะอย่างนั้นได้ แล้วก็อย่าไปเข้าใจว่านิพพานกับความสุขนั้นเป็นอันเดียวกัน นิพพานต้องเหนือความสุขต้อง ไม่ยึดในความสุขอันเป็นมายา นิพพานไม่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ส่วนความสุขนั่นเป็นมายาอย่างยิ่ง หยุดพักเหนื่อยสัก10 นาที